สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Evade กันนะ ก็เมื่อคลิปตอนอัปเดตมันออกมาเนี่ย ผมก็เคยแจกโค้ดไปแล้วนะ แต่ว่าโค้ดในคลิปนั้นเนี่ย มันไม่ใช่โค้ดทั้งหมดของอัปเดตนะ คือผมไม่รู้ตอนนั้นนะว่ามันมีโค้ดหนึ่งแล้วก็พอรู้เนี่ยก็ไม่ได้ทำสักทีนะ เพราะว่ามันลืมนะ ก็เลยมาทำวันนี้ละกันนะ ก็เป็นโค้ดเก็บตกจากคลิปที่แล้วนะฮะ เป็นโค้ดที่น่าจะหมดอายุก่อนโค้ดอื่นๆเลยนะฮะ ก็คือมาเริ่มมาเลยนะ ก็ใส่โค้ดมาตรงนกทวิตเตอร์ตรงนี้นะ แล้วก็ใส่คำว่า New Year's สองพันยี่สิบสาม นะฮะ อันนี้ก็คือชื่อโค้ดนั่นเองนะ ก็เวลาใส่โค้ดนะฮะ ห้ามมีเว้นวรรคแบบนี้นะ เนี่ย คือถ้าเกิดมีเว้นวรรคแบบว่าล่องหนแบบนี้เนี่ย ก็คือต้องลบด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีผลกับการใส่โค้ดนะ แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ยังถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือ new ตัว N ตัวใหญ่ year ตัว Y ตัวใหญ่ แล้วก็มีตัว S ตามหลังด้วย แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม นะฮะ แล้วก็ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งนะฮะ บางเซิร์ฟเวอร์มันจะไม่สามารถใส่โค้ดนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์เก่านะฮะ มันไม่รองรับโค้ดนี้นั่นเองนะ คุณก็ต้องหาเซิร์ฟเวอร์ที่คนน้อยๆ แบบว่าเซิร์ฟเวอร์หนึ่งคนเนี่ย แล้วก็ใส่นะฮะ มันจะมีโอกาสสำเร็จค่อนข้างจะสูงนะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็กดใส่มานะ เรียบร้อยฮะ แล้วก็จะได้เออ สองพันยี่สิบสาม Celebration เหรอ เออ ผมอ่านได้แย่มากเลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านถูกไหมนะ แต่ว่าเอาเป็นว่านั่นแหละ เราได้เอ่ออะไรมาสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็เป็นตัวของ เอฟเฟกต์ นะฮะ Character Inventory แล้วก็ Cosmetic แล้วก็มาตรง เอฟเฟกต์ ตรงนี้นี่ฮะ เป็น เอฟเฟกต์ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวแบบเร็วๆให้ดูในเกมจริงกันนะ ซึ่งผมจะไม่เอา ไอ ดี ลองมานะ เพราะว่าต้องการความรวดเร็วนะ โอเค มาเริ่มเลยไปกับโบโบ้นี่แหละ California Girl นะ อันนี้คือหน้าตาของของที่จะได้จากการใส่โค้ดนี้นั่นเองนะ เป็น เอฟเฟกต์ สองพันยี่สิบสาม นะ ก็จะเป็นสีทองแบบนี้ แล้วก็มีคำว่า สองพันยี่สิบสาม ออกมาแบบนี้เลยนะฮะ ก็เป็นของ Limited นะฮะ ถ้าเกิดหมด เอ่อ มกราไปแล้วน่าจะใส่ไม่ได้แล้วมั้งนะ ประมาณนี้ ก็ให้มันรีบๆใส่กันนะ โค้ดเก็บตกจากคลิปที่แล้วนะ ก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็สามารถไปดูกันได้นะ โค้ดยังใช้งานได้เหมือนกันนะ โอเคฮะ ก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ก็บ๊ายบายฮะสำหรับโค้ด